เอาละจ้า <clears throat> เรากลับมาอยู่กันในดินแดนแห่งปากกา อะไรเนี่ย มีชุดโกโกวาใหม่ มีสิจ้า แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่มาเด้อ โอเค เราก็ต้องกลับมาเริ่มหาปากกากันต่อ ว่าแต่อ่าจะเริ่มจากอะไรดีล่ะเนี่ย ไม่ได้วางแผนมาเลยอะวิ่งวิ่งตามเขาไปเหมือนเดิมด้วยไหมอะนี่ได้ข่าวมาว่าที่นาฬิกาที่หอนาฬิกาใช่ไหม เหมือนจะมีคนเคยคอมเมนต์ไว้ว่าที่หอนาฬิกา มีปากกาที่เราไม่ได้เก็บอยู่ใช่ไหม ไหนเอ่ย อุ้ยนี่เหรอ โอ้โอ้เอ้ยเก็บไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ ชน อ่ะชน โอ้ ได้แล้ว red marker ว้าวโห เออ ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนพามาตรงนี้แหละ อะไรเนี่ย อุ้ยโดนไปอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เรากำลังเดินบนฟ้า เราลอยได้ โอ้ my god สุดยอดไปเลย เออไปไงต่อแล้วเธอไม่มีคนนำทางแล้วแต่เพื่อนหล่นไปแล้วเมื่อกี้ เพื่อนหล่นไปแล้ว เธอคนข้างหลังเธอรู้ทางใช่ไหม เธอนำไปได้หรือเปล่า โอ้เพื่อนนิ่งเลยแสดงว่าเพื่อนอยากให้เราไปก่อนสินะ อ่ะเดินเดินตามมาเร็ว เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนตกลงไปเฉย Oh my god girl ฉันต้องไปคนเดียวแล้วสินะ รอดไหมเนี่ย จะรอดไหม อุ้ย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 เราปีนอะไรอยู่เนี่ย เอาแล้วโอ้ยตกตกตกเออเกือบไป ปีอ้าวว้าวว้าวโถไม่ทันปีนใหม่เลย เอาเอาไงดีอะไปทางนั้นเหรอ นี่เพื่อนคนนี้เขาจะพาไปทางนั้นแทน ดูเหมือนว่าทางนี้จะยากไปสำหรับเราเหรอ โอ้ไว้คอยคราวหน้าค่อยมาเก็บตรงนั้นใหม่แล้วกันนะ เดี๋ยวเราตามเพื่อนเขาไปก่อนนี่ เออเขาเขาไปไหนกันก็ไม่รู้เราก็เดินตามเขาไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็ได้เองแหละ นี่คืออ่าวิธีเคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับของพี่ฟ้าเป็นแผนการในการเก็บปากกาของพี่ฟ้าเอง เดินตามเขาไปเดี๋ยวก็ได้เองแหละ <laughs> โอ้โหแล้วเราต้องมาปีนโอ้ลื่นลื่นลื่นโอ้ลื่นลื่นลื่นโอ้โอ้อ้าวตกเลยอ่ะฮะเอาใหม่เอาใหม่เลย เอาใหม่ โอ้เออว่าไงนายนี่เรามาเราได้แล้วเราได้แล้วแต่ว่าต้องไปทางไหนต่อเราต้องตามเขาไปนะ นี่เหรอทางนี้เหรออุ้ยอุ้ยเอ้ยตกล่วงล่วงโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวทำไมหล่นลงมาที่เดิมมาเกิดอะไรขึ้น What happened Why ทำไม เวนานี้ <laughs> นายเมื่อกี้อะไรหรอฉันฉันงงมากเลยทำไมเราถึงกลับมาอยู่ที่นี่อ่ะเอาใหม่แล้วกันเนาะท่านี้ เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยอ่ะฮึบฮึบเพื่อนบอกให้เล็งดีๆไหนหุยหุยหุยเมื่อกี้เหรอใช่ไหมใช่ปะใช่ปะใช่ปะเมื่อกี้เห็นแวบๆสีแดงๆใช่ปะ <laughs> เอากลับไปดูใหม่กลับไปดูใหม่เอาใหม่นะรอบนี้เอาใหม่ต้องได้ต้องได้ ฮึบเยอะอุ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวเองเอาใหม่เลย เออ อุ้ยได้แล้ว chicken marker oh my god oh yeah chicken you know you know chicken oh my god ดูสิ <laughs> ทำไมมาลอยอยู่บนฟ้าได้ล่ะเนี่ยน้องไก่เออถ่ายรูปขอถ่ายรูปด้วยหน่อยไหมคะหนึ่งสอง สามแชะสวยค่ะขอบคุณค่ะโอ้มีเพื่อนมาแล้วหนึ่งเพื่อนน่าจะเก็บได้แล้วป่ะ เป็นไงเธอเก็บได้หรือยังฮะ โอ้โหเพื่อนเพื่อนหล่นผ่านหน้าไปเลยเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตาเลย ไก่ใช่ไก่เลยไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กเลยครับ โอ้มาไปไหนต่อดีฮะ my friend you จะไปไหนกันเหรอไอจะเดินตามไปด้วยเลยทุกที่เข้าไปในนี้สินะเอ๊ะตรงนี้เหมือนเคยมาแล้วหรือเปล่านะ เหมือนฉันเคยมาแล้วนะในนี้น่ะ อะไรอ่ะอุ้ยกระโดดแปะอะไรกันเนี่ยเอาด้วยเอาด้วย เฮ้ย marker delete เฮ้ยปากกาที่สูญหาย oh my god ปากกาที่ถูกลบไปแล้ว oh my god นี่มันสุดยอดไปเลยครับซาร่า <laughs> โอ้เราได้ปากกาที่ถูกลบไปนี่พวกเธอมาเก็บตรงนี้กันหรือยังเนี่ยฮะ โอ้โอ้กระโดดเก็บกันใหญ่เลย กระโดดเก็บกันใหญ่เลย อะไรอะเมื่อกี้เพื่อนพิมพ์ว่าอะไรนะ อะไรอะเขาว่าอะไร อ๋อเก็บได้แล้วใช่ใช่ฉันเก็บได้แล้วนี่ไงพิมพ์บอกเพื่อน ตรงนี้อุ๊ย อุ้ยมันปีนได้ด้วยอะมีปากกาอยู่ในนี้หรือเปล่า เอ๊ะ ในนี้เหรอใช่ไหมใช่ไหม อุ้ยนี่เหรอเฮ้ยได้เฉย greedy marker yeah oh thank you โอ้ พี่ฟ้าอยู่ไหนเออพี่ฟ้าอยู่ข้างหน้าน้องนี่แหละค่ะนะพี่ฟ้าอยู่ตรงนี้อุ้ยเพื่อนเพื่อนตกไปทำอะไรในนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ยมีปากกาอยู่ในนี้นี่หลุม โอ้โหโอ้โหทุกคนแออัดมากในนั้นขึ้นมา <laughs> อุ้ยมาทางนี้ต่อเหรอทางนี้มันทางไปดวงจันทร์ปะ ใช่ปะใช่ปะ เฮ้ยนี่ไงมียานอยู่ทางไปดวงจันทร์แน่ๆเลยแต่ว่าเราอ่ะได้แล้วนะเราเคยไปแล้วดวงจันทร์อ่ะนี่อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเคยเก็บปะเนี่ยอ้าวทำไมมันปีนขึ้นไปข้างบนล่ะ เออนี่ออกสู่ดวงจันทร์ ไม่มันไม่เหมือนดวงจันทร์มันมันดาวอังคารหรือเปล่าใช่ปะนี่มันมันดาวอังคารดิดาวอังคารมันสีส้มๆใช่ไหมใช่ไหมถ้าไปเสิร์ชรูปดูหรือว่าตอนเรียนวิทยาศาสตร์น่าจะเคยเห็นนะ แล้วมาในนี้หรออันนี้ฉันเคยเก็บแล้วเนี่ยเจ้าเจ้าปากกาสีเหลืองเนี่ยฉันเคยเก็บแล้วนะทุกคนออกมาข้างนอกข้างนอกมีอะไรเบ๋อเอออยู่ๆเพื่อนก็วิ่งออกมาข้างนอกกันแล้วก็เลยตามมาด้วยอะไรอ่ะเขาบอกว่าลืมของลืมอะไรอ่ะลืมปิดเตาแก๊สที่บ้านหรือเปล่าเงอ เอ้ากุญแจ โอ้ my god ต้องเอากุญแจไปสินะ ได้เลย โอ้โห ทุกคนวิ่งตาม <laughs> ทุกคนวิ่งตาม นี่เพื่อนเป็นเป็นคนนำทางชัดๆเลยเนี่ย เราก็เดินตามเขาไป <laughs> เดินตามเขาไปไม่รู้ไม่ชี้ เราเดินตามเขาไปเรื่อย เอาแล้วจ้า นี่เลยมามุงอยู่ตรงนั้น โอ้เสียบเสียบกุญแจตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง ป้าบเข้าให้ แล้วไงต่อ ยังไง อันนี้เหรอ โอ้ ใส่โค้ด เอาแล้วจะมีคนบอกโค้ดให้เรา ง่ายๆ easy โดยไม่ต้องตามสืบที่ไหนเลย โอ้โห สบายจริงๆ ตามคนอื่นเข้ามานี่มันสุดยอดไปเลย ทุกคนอย่าลืมไปใช้แผนการตามเข้าไปเนียนๆเด้อ นี่ใส่โค้ด เขาบอกว่าอะไรเนี่ย อ๋อ อันที่ห้าเหรอ ใช่ใช่ สีแดงอันที่ห้านะ นับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ โอเค ต่อไปอะไรอ่ะ เอ่อ สีส้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ไง แล้วก็สีเหลืองสอง อ่ะฮะ แล้วไงต่อจ๊ะ สีนี่อันนี้อันสุดท้าย สีฟ้า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า แล้วก็สีม่วงอันที่หนึ่ง ว้าว ดูเหมือนเราจะกดถูก จริงด้วย โอ้โห ดูดิ ปากกาแปลงร่าง ปากกาแปลงร่างได้ เอาละ เราต้องเข้าไปเก็บสินะ ไปกันเลย พวกไปเลย Let's go ไป <clears throat> โห สุดยอดเลย นี่มันสุดยอดวิทยาศาสตร์ เฮ้ย สองคนนี้เก็บแล้วเหรอ เร็วมาก เอาละ เราต้องไปเก็บด้วย โอ้ ชนชน นี่ ปากกาแปลงร่างได้ โอ้โห อ๋อ เก็บไม่ถึงอ่ะ เออ ตัวสั้น นี่ อู้ Supernova marker ว้าว สุดยอดไปเลยซูเปอร์โนวานี่มันแบบ จริงๆมันยิ่งใหญ่มากเลยนะซูเปอร์โนวาคือการระเบิด อะไรเนี่ย <laughs> แล้วมายืนเป็นวงกลม พวกเราเรามาชุมนุมหรือเปล่า <laughs> พวกเธอรู้จักเพลงนี้หรือเปล่าฮะ มันเป็นเพลงที่ต้องร้องเวลาไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีกันนะ นี่คุณเนตรนารี ตรงนั้นรู้หรือเปล่าว่านี่คือเพลงอะไร เฮ้อ เราต้องร้องรอบกองไฟเชียวนะ หลังเล่นละครเสร็จ โอ้โห นี่ดูสิปากกา นี่ โอ้ซูเปอร์โนวาคือระดับยาก มาก ยากที่สุด ว้าว สุดยอดไปเลย ปากกายากที่สุดเรามีน้อยมากเลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วที่เหลือก็เป็นยาก โอเค เราจะกลับกันแล้วหรือเปล่านะ สาว เราจะกลับกันหรือเปล่าจ๊ะ ฮะ สาวๆหนุ่มๆ กลับบ้านกันไหม กลับบ้านกันเถอะ ฉันเหนื่อย <laughs> กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้อะไรก็ไม่รู้ เออจะไปไหนฉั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 นกลับนะเฮ้ยเขายืนเอ้ยคุณคุณคนนำทางเขายืนอยู่ตรงนั้นนี่ ไปไหนหรอเออ เขาไปทำอะไรกันทางนั้นน่ะไม่กลับบ้านเหรออุ้ยเฮ้ยเขาเข้าไปข้างในนั้นน่ะเอาละมากลับบ้านละ <laughs> ไม่ต้องกลับแล้วบ้านเบิร์นอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยนี่มันที่นี่ที่ไหนอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ๆก็มืดเฮ้ยทำไงดีมันมืดตื้ออะไรอ่ะคือคือเอ่อเราไม่ได้เจ๊งใช่ไหมไหนไหนดูดิเพื่อนเขาคุยกันว่าอะไรอ่ะมืดเหมือนกันอุ้ย อุ้ยอยู่ๆก็สว่างขึ้นมาเอ๊ะ อุ้ยมืดอีกแล้วอุ้ยนึกว่าจะไม่เป็นไรแล้วโอ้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 ชนชนหัวโขกหัวโขก โอ้ยโอ้ยกลับมาได้แล้วอุ้ยเธอเมื่อกี้มันมืดมากเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เขาบอกว่าให้ไปทางนั้นถูกแล้วหรอหรือว่าอะไรใช่ไหมฉันต้องกลับไปทางเดิมหรอ โอ้ยแต่มันมืดตื่นเลยนะฉันมองไม่เห็นทางอ่ะโอเคงงทางเลยเนี่ยอ่ะงง เอาไปก็ได้ทำไมอยู่ๆเนี่ยมันมืดว่ะ คือไม่ได้เจ๊งใช่ไหมฉันไม่ได้พังตาฉันแบบ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆตาฉันแบบตาฉันลูกตาฉันกระเด็นออกมาใช่ไหม โอเคเออ โอ้ดูเหมือนว่า เพื่อนเขา จะพยายามนำทางเราหรือเปล่านะ โอ้ โอเค ได้เลย หันขวา ใช่ไหมเพื่อนบอกว่าหันขวาใช่ป่ะโอเคหันหันแล้วเออมันหันถูกหรือเปล่าเนี่ยฮะ เพื่อนเขาพยายามนำทางเราอยู่นะตอนเนี้ยเราก็เดินมั่วซั่วไปหมดเลยอะ <laughs> ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ คือดิฉันก็มองมามาเห็นทางเลยอ่ะใกล้แล้วหรือเปล่า เอาแล้วนะ เออตอนนี้กำลังเดินอย่างมั่วซั่วไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นเราเป็นยังไงอยากเห็นภาพเฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้วเหรอเฮ้ยจะได้แล้วเหรอเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ ขวาขวาขวาโอเคขวาขวาขวาเดี๋ยวขวายังเอาเอาฉันไปทางไหนอยู่เนี่ยฉันฉันเดินไปทางไหน ไปทางขวาเร็วโอเค แล้วขวาไปแล้วโอ้ยโอ้ยได้แล้วได้แล้วโหสุดยอดโอ้ my god โอ้ยดีใจเฮ้ยได้จริงเหรอโอเคเรากลับมาที่จุดเริ่มต้นอย่างเมื่อกี้คือแบบดีใจดีใจเวอร์ดีใจเวอร์มากดีใจดีใจกรี๊ดแตกไม่ไหวแล้วจ้า <laughs> โอเค อ่าวันนี้ก็หาปากกาได้หลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นปากกาหายากมากปากกาหายากน้อยปากกาน่ารักปากกาปุ๊กปิ๊กอะไรอย่างงี้เออแล้วก็มีปากกาที่หาไม่สำเร็จอีกแล้วด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรครั้งหน้าเราก็จะมาปากกา <laughs> เราก็จะมาหาปากกาเพิ่มอีกให้สำเร็จตอนนี้เราน่าจะมีประมาณเก้าสิบอันหรือเปล่าใช่ปะน่าจะอย่างนั้นนะจำไม่ได้ว่ามีเท่าไหร่แต่ก็เออขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มาร่วมจอยที่มานำทางที่มาอื่นๆใดๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้คนนู้นคนไหน <laughs> คนที่หาหาเราไม่เจอและคนที่พยายามช่วยเหลือเราก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะอาฝากค่ะ subscribe ช่อง REGAL.B ด้วยนะคะทุกคน มาขายของด้วยดูทุกคนขายของกันเก่งมากเลยเราก็ขายของด้วยโอ๊ยกดกดผิดกดผิด เอาละวันนี้ก็อิ่มเอมนะคะ <laughs> ทุกคนพิมพ์เก่งมากเลยเราพิมพ์ไม่ทันละโอเคโอเคเราถึงเวลาต้องแยกย้ายกันแล้วล่ะนะพวกเธอไว้เจอกันใหม่นะขอบคุณที่มาช่วยเหลือกันจ้าบ๊ายบาย